สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเจ้า มาทำผัดไทยไข่โป๊ะกันนะเจ้า เจ้า พอดีวันนี้ใส่กุ้งสดนะเจ้า เพื่อเพื่อนๆตั้งกระทะนะเจ้า ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่หอมแดงนะเจ้า แล้วก็ใส่หัวไชโป๊นะเจ้า ที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราไปผัดนะเจ้า พร้อมทั้งเต้าหู้นะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำผัดไทยที่ปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ลงไปได้เลยนะเจ้า เมื่อใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็คือเพื่อนๆนะเจ้าเร่งไฟสักหน่อยหนึ่งนะเจ้า ผัดไปจนกว่าแห้งจนได้ตี้แบบนี้เลยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ตักขึ้นนะเจ้า เอาผึ่งใส่ในถาดไว้นะเจ้า เพื่อที่ว่าเส้นมันจะได้บ่ติดกันนะเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้า เพื่อนๆตั้งกระทะนะเจ้า ตอกไข่ลงไปนะเจ้าหนึ่งลูกนะเจ้า ใส่น้ำมันเพิ่มแหมน้อยเดียวนะเจ้า แล้วก็ใส่กุ้งสดที่เราผัดไว้นะเจ้า โรยด้วยพริกไทยนะเจ้า แล้วก็เส้นที่เราผัดไว้นะเจ้า เอาลงใส่นะเจ้า ไปน้อยหนึ่งนะเจ้า แล้วแค่กลับด้านของไข่นะเจ้า ก็จะได้ผัดไทยไข่โป๊ะแล้วนะเจ้า ตักใส่กล่องได้เลยเจ้า เสร็จแล้วเจ้า ผัดไทยไข่โป๊ะเจ้า เจ้า สีสันสวยงามมากๆเลยนะเจ้า เพื่อนๆจะทำโรงทานหรือว่าจะทำกินทำขายก็ได้นะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า